ต้องร่วมมือกันทั้งภาครัฐที่จะพัฒนาบุคลากรออกมาให้ได้คุณภาพและปริมาณที่มากพอ
สนับสนุนโดย กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์
กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ เปิด เอ อี ซี Information Center ศูนย์ความรู้เกี่ยวกับการเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ควบคู่ไปกับการให้คำปรึกษาแก่ผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม รวมทั้งผู้ที่สนใจ สามารถติดต่อศูนย์ เอ อี ซี Information Center ได้ที่ชั้น สาม กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์
โอ้กระจ่างชัดนะคะต้องขอบคุณท่านอธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ
ครับ
ท่านอธิบดีศรีรัตน์รัฐปานะมากมาอธิบายให้เราฟังกันอีกนะคะสำหรับในอาทิตย์นี้ ส่วนช่วงนี้ค่ะคุณนัทเข้าสู่โลกออนไลน์กันบ้าง
ครับ อืม
อะไรที่คุณนัทเวลาเข้าออนไลน์แล้วจะต้องเว็บไหนคุณนัทเออ
อันดับแรกเลยใช่ไหม คือ คือของผมเนี่ยไม่ต้องเข้าอันไหนอันแรกหรอก เปิดปุ๊บเนี่ยมันเด้งขึ้นมาปั๊บ Google
อ๋อ
เพราะว่าอะไร มันทำให้เราไปไหนต่อไหนในโลกใบเนี้ยได้ทุกอย่าง ผมนี่ชอบคุยเล่น ๆ กับพรรคพวกว่า เออ แต่ก่อนเขาบอกว่างมเข็มในมหาสมุทรเนี่ยยาก ทุกวันนี้ง่ายแล้วล่ะ
ค่ะ เพราะมี Google ช่วย
ใช่คืออะไรในโลกใบนี้หรือจักรวาลใบนี้ ถ้าเราหาไม่เจอเนี่ย เรา search Google เจอแน่
ค่ะแต่ว่า
ครับ
Google ก็เป็นบริษัทหนึ่งซึ่งโดนประณามมาโดยตลอดต่อเนื่องในแง่ที่ว่า
ครับ อา เหรอ ครับ <chuckles>
อุ้ยชอบเก็บข้อมูลคนใช้
อือฮึ อื
ผู้ที่เป็น user แล้วเข้าไปใช้ Google เนี่ยเขาบอกว่า Google แอบลักลอบเก็บข้อมูลส่วนตัวไปโดยไม่ไม่รู้ตัว
มอ๋อ ครับ ครับๆอ้าว อย่างงั้นเหรอ
อ่าเขาก็จะมีการว่ากันอย่างนั้นแต่ปรากฏว่า
ครับ อืม
Google ก็รู้ตัวช่วงนี้เลยเปิดเว็บ
ครับ ครับ
ใหม่ขึ้นมาชื่อว่า
ครับ
Good to Know
อือฮึ
อ่าเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันในช่วง
ครับ
Mart in Trend ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันในช่วง Mart in Trend นะคะเป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะเดนสุพีพงษ์พาณิชย์นะคะก็จะนำสิ่งที่ดีๆสิ่งที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมหลายคนก็บอกว่าวันนี้จะมีเรื่องเด็ดๆอะไรก็อยากจะบอกว่าเมื่อสักครู่นะคะดิฉันก็มัวแต่เพลินกับอินเทอร์เน็ตก็ปรากฏว่ามีหลายกระแสบอกว่าเอ้ยอยู่แน่ใจเหรอว่าการเล่นอินเทอร์เน็ตข้อมูลต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันจะถูกขโมยหรือจะถูกแฮ็กข้อมูลเราก็บอกว่าอ๋อชัวร์เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะนั้นเพิ่งทราบมาว่าทาง Google ซึ่งเป็น Search Engine ที่ยักษ์ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะเขาออกมาประกาศแล้วว่าไม่ต้องกลัวกลัวทำไมเพราะว่าตอนนี้เขาก็อยากให้ทุกคนทั่วโลกเนี่ยมาใช้อินเทอร์เน็ตนั้นความที่เขาอยากให้ทุกคนมาใช้เนี่ยเขาก็จะต้องทำอะไรให้คนเนี่ยระวังนะคะก็ Good to know เป็นเว็บไซต์อันหนึ่งนะคะที่น่าสนใจมากเพราะบอกว่า รัฐบาลทั่วโลกเลยนะคะ หลายแห่งเนี่ยหลายแห่งบอกว่า Google เนี่ยเป็นอะไรที่ น่าจับตามอง น่าสอบสวนนัก เพราะว่าเป็น Search Engine ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ทุกคนก็จะต้องเข้าอยากหาข้อมูลนั่นเองเนี่ยก็เข้า Google ประจำนะคะ บางทีจำเว็บไซต์อะไรไม่ได้เนี่ยก็จะเข้าไป Google หาข้อมูลต่างๆ สนใจอยากรู้อยากเห็นอะไรก็บอกเออเธอเข้า Google เถอะง่ายที่สุดเลย ปรากฏว่าถูกรัฐบาลหลายหน่วยงานนะคะ สอบสวนว่า Google นี่อาจจะแฮกข้อมูลนะ อาจจะเอาข้อมูลของลูกค้าที่เข้าไปเนี่ยมาใช้ประโยชน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัว ดังนั้น Google ก็เลยบอกว่าไม่ต้องกลัวนะคะ ตอนนี้ได้ทำ Good to Know แล้วก็เป็นเว็บไซต์เป็นเว็บไซต์ใหม่ เว็บไซต์นี้เนี่ยมีประโยชน์คือสอนให้คนได้รู้ว่า วิธีการที่จะเช็คสอบ เขาจะบอกเลยบอกว่าไม่ต้องกลัวข้อมูลส่วนตัวนั้นมีวิธีการทำอย่างไร หรือวิธีการที่จะรักษาข้อมูล เก็บความลับนั้นมีกระบวนการที่น่าสนใจ มีกระบวนการที่ทำอย่างถูกต้อง ฉะนั้นก็อยากจะให้ คนปัจจุบันเนี่ยได้ใช้อินเทอร์เน็ตอย่างสบายใจนะคะ ฉะนั้น Google ก็เลยบอกว่าไม่ต้องกลัวแล้วทำไปเลย แล้วก็ถ้าสนใจแล้วถ้ายังคลางแคลงใจ ก็ไปที่ Good to Know เขาจะบอกเลยว่า Google นั้นไม่ได้เป็นพิษเป็นภัย แต่กลับจะเสริมให้ทุกคนเนี่ยที่เข้าอินเทอร์เน็ตเนี่ยเข้าอย่างสบายง่ายดายแถมยังปลอดภัยไร้กังวล นั้นตรงนี้นี่ก็อยากจะบอกคุณผู้ชมทุกคนนะคะว่าเข้าไปเถอะค่ะไม่ต้องกลัวหรอกเพราะว่าตอนนี้เป็นโลกแห่งไซเบอร์โลกแห่งอินเทอร์เน็ต ใครก็ตามก็สามารถเข้าไปได้ สามารถที่จะเข้าข้อมูล ไม่ต้องกลัวเรื่องการแฮ็กข้อมูล ไม่ต้องกลัวเรื่องที่จะใครจะเอาข้อมูลของเราเนี่ยไปใช้ประโยชน์ต่างๆนะคะ ก็เป็นอันว่าสบายใจได้เลยนะคะ วันนี้ก็คงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า เราจะมีของที่เป็น Mart in Trend เราจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ
โอ้เข้าใจแล้วนะคะ
ใช่ครับ
เทคนิควิธีการ
ครับ
คราวนี้ก็จะต้องเข้าเฉพาะ
อืม
เว็บที่เหมาะสมหรือหาข้อมูลเฉพาะที่เหมาะสมหรือเปล่าคุณนัท
ครับ อืมปกปกติผม ผมก็หาข้อมูลที่เหมาะสมนะ ข้อมูลทางด้านเศรษฐกิจทางด้านตลาดหุ้น
<chuckles> อ๋อ
การค้า
ค่ะ
นะ แต่ แต่ก็เข้าไปทักทายพรรคพวกเพื่อนฝูงบ้างครับ
อ๋อค่ะในในเว็บต่างๆที่ที่เป็นสมาชิกกันอยู่
ใช่ครับ อา ใช
นะคะเอาล่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่กลับมาช่วงหน้านะคะออกจากโลกของโซเชียลเน็ตเวิร์ก
่ ครับ
มาสู่ช่วงโซเชียลจริงๆกันบ้างนะคะ
<chuckles>
ในช่วงข่าวสังคม Social News สักครู่ค่ะ
เกาะกระแสผลประกาศรางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ ยี่สิบหก
ด้วยประสบการณ์กว่า แปดสิบ ปีในการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าพรีเมียมระดับโลก Fisher and Paykel ยังพัฒนาเทคโนโลยีด้านการใช้งานการประหยัดพลังงานรวมถึงดีไซน์ที่ทันสมัย พร้อมเปิดโชว์รูมใหม่เพื่อให้ได้ไปสัมผัสความโดดเด่นที่สามารถตอบโจทย์ได้กับทุกไลฟ์สไตล์ที่ Crystal Design Center Phase สอง เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา วิเคราะห์ข่าวร้อน ทันโลกเศรษฐกิจ เจาะลึกทุกเรื่องที่ทุกคนพูดถึง ทุกข่าวสังคม และความเคลื่อนไหวของบุคคลชั้นนำที่คุณไม่ควรพลาด ใน Social News Plus ที่นี่ที่เดียว ในรายการเจาะข่าวเล่าความ กับอวัสดาปกมนตรี ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบสี่นาฬิกาทาง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่
เข้าสู่ช่วงสรุปข่าวสังคมที่น่าสนใจ อีเวนต์ต่างๆ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา Social News แล้วค่ะ
ครับในข่าวแรกนี่ก็ไปติดตามรางวัลหนึ่งที่คนในแวดวงโทรทัศน์เนี่ยถือได้ว่าเป็นรางวัลเกียรติยศเลยทีเดียวครับคุณจอยครับสำหรับคนที่ได้รับรางวัลนี้ครับ
ค่ะ นั่นก็คือ
นั่นก็คือ รางวัลโทรทัศน์ทองคำนะครับที่กำลังจะจัดกันเป็นครั้งที่ยี่สิบหกแล้วครับ
อืม ค่ะ ก็มีการประกาศผลรางวัลเกียรติยศล่วงหน้ากันมาก่อนนะคะ
ครับ ครับอืม
ในวันแถลงข่าว วันนี้เราก็มีบรรยากาศมาฝากกันค่ะ
ผ่านไปอีกหนึ่งงานใหญ่ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีสำหรับคนในวงการโทรทัศน์กับพิธีการประกาศผลรางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ ยี่สิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รางวัลเกียรติยศของคนทีวี เมื่อวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ณ หอประชุมใหญ่กรมประชาสัมพันธ์ โดยก่อนหน้างานประกาศผลรางวัลโทรทัศน์ทองคำ ชมรมส่งเสริมโทรทัศน์ทองคำร่วมกับมูลนิธิจำนงรังสิกุล และสำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติ ได้แถลงข่าวถึงการจัดงานพิธีประกาศผลรางวัลดังกล่าว เพื่อส่งเสริมและให้กำลังใจกับผู้ที่ผลิตรายการโทรทัศน์ที่เป็นประโยชน์
รายการต่างๆของโทรทัศน์ไทยเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงมาตลอดเนื่องจากว่า แต่ละสถานีก็จะต้องมีการแข่งขันกัน ปัจจุบันนี้มีสถานีโทรทัศน์ดาวเทียมเพิ่มขึ้นมา เขาเรียกว่ามาแย่งชิงผู้ชมเพราะฉะนั้นแต่ละแต่ละสถานีก็ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงวิธีการปรับปรุงรายการปรับปรุงการดำเนินงานของสถานีให้มัน มันก้าวหน้ายิ่งขึ้นอะไรต่างๆมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา คือตอนนี้การคัดเลือกเรายังทำเหมือนเดิมอยู่ก่อนคือเราเอาเฉพาะฟรีทีวีที่ออกอากาศทางเคเบิลของ True Vision เราก็ยังไม่ได้พิจารณาทางทีวีดาวเทียมทั้งหลายเราก็ยังไม่ได้พิจารณาเพราะนั้นเพราะนั้นเนื่องจากว่า ขีดความสามารถในการพิจารณาของเรายังไปไม่ถึงตรงนั้น ยังไปไม่เหมือนอเมริกาอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นเราจะพิจารณารายการที่ออกทางฟรีทีวีซึ่งกรรมการทุกท่านสามารถไปเปิดรับชมได้ที่บ้านได้ แต่ว่าในอนาคตเราก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยน
ภายในงานยังได้รับเกียรติจากพลอากาศเอกกำธลสินธวานนท์ องคมนตรี มาร่วมแถลงข่าวและมอบรางวัลเกียรติยศให้กับพลทีวีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อีกด้วย โดยมีผู้ที่ได้รับรางวัลดังกล่าวถึง สาม ท่านได้แก่ พลตรีประภาส ศกุนตนาค คุณวิเชียรพรหมจันทร์ คุณภัทรจารีอายศิริ ซึ่งทั้งหมดถือเป็นบุคคลที่ทำคุณูปการต่อวงการโทรทัศน์ ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง ได้รับการนับถือในวงการโทรทัศน์ และเป็นตัวอย่างที่ดีแก่ผู้ผลิตโทรทัศน์รุ่นหลังรางวัลโทรทัศน์ทองคำแต่ละสาขาอาทิ รางวัลมิวสิกวิดีโอเพลงไทยสากลดีเด่น รางวัลเพลงนำละครดีเด่น รางวัลละครสร้างสรรค์สังคมดีเด่น รางวัลองค์ประกอบศิลป์ดีเด่น รางวัลบทละครโทรทัศน์ดีเด่น รางวัลผู้กำกับดีเด่น โดยเฉพาะรางวัลดารานำชายและหญิงดีเด่น รางวัลสนับสนุนชายและหญิงดีเด่น และสุดท้ายคือรางวัลละครดีเด่น หวังว่าผลการตัดสินคงจะตรงใจกับแฟนละครทุกคนนะคะ
มาถึงข่าวของกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ
ครับ
นะคะ ก็มีการจัดเสวนาให้ความรู้กับบรรดาผู้ที่เข้าร่วมรับฟังนะคะ เราเลยเอามาเผยแพร่ เขาจัดเสวนาเรื่องความตกลง ที พี พี ความหวังใหม่ของการรวมตัวทางเศรษฐกิจ หรือเกมการเมืองของชาติมหาอำนาจ
ครับ อืม ครับ
เพราะว่าบางคนก็ต้องวิเคราะห์นะว่ามันเป็นการรวมตัวทางด้านเศรษฐกิจที่หวังจะมีผลกับ
ครับ ใช่
คนที่รวมตัวชาติที่รวมตัวกันจริงหรือเปล่า
ในการสร้างพลังการต่อรองในขณะที่เดียวกันก็เอาไปต่อรองกับ
อ่า กับคนอื่นภูมิภาคอื่นๆ
ใช่ครับ ครับ
ทีนี้ถ้าบ้านเราไม่รวมตัวกันก็ไม่มีอำนาจต่อรอง
<chuckles> ถูก
เราเลยต้องรวมกับประเทศอาเซียนด้วยกัน
ก็ก็อย่างที่บอกเนี่ยของเราเนี่ยถ้าอยู่คนเดียวหัวเดียวกระเทียมลีบเนี่ย เมืองไทย หกสิบ ล้านคนนะ ถ้าไปผนึกกับอาเซียนเนี่ย หกร้อยล้าน
อืม
ไปผนวกกับ อ่า แปซิฟิก เอเชีย เมืองจีนอะไรด้วยเนี่ย
อืม
อ่า ยักษ์ใหญ่ขึ้นมาแล้ว อย่างนี้เป็นต้น
ค่ะก็ต้องอธิบายคุณผู้ชมนิดนึงว่าความตกลง
ครับ
ที พี พี นะคะ ชื่อย่อ ที พี พี เนี่ยหมายถึงความตกลงหุ้นส่วนเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก
ครับ
เราไปดูรายละเอียดของงานสัมมนากันครั้งนี้กันค่ะ
กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์จัดเสวนาเรื่อง ความตกลง ที พี พี ความหวังใหม่ของการรวมตัวทางเศรษฐกิจหรือเกมการเมืองชาติมหาอำนาจขึ้น เพื่อให้ทุกภาคส่วนได้ตระหนักถึงความสำคัญของความตกลง ที พี พี ที่มีแนวโน้มว่าจะเป็นพื้นฐานการเจรจาความตกลงทางการค้าเสรีเอเชียและแปซิฟิกที่ครอบคลุมเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลกการเสวนาในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากท่านผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเรื่องการตกลงเรื่อง ที พี พี ทั้งทางด้านสังคม เศรษฐกิจและภาคเอกชน อาทิ รองศาสตราจารย์ประภัสเทพชาตรี ผู้อำนวยการศูนย์อาเซียนศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ดอกเตอร์รักพงษ์วงศาโรจน์ นักวางแผนกลยุทธ์สถาบันนิด้า ดอกเตอร์ปิยนุช มาลากุล ณ อยุธยา รองเลขาธิการสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และดอกเตอร์รัชดาเจียสกุล ผู้จัดการอาวุโสบริษัท ไบรอันเคฟ ประเทศไทยจำกัด รวมทั้งผู้ที่สนใจทั้งทางภาครัฐและเอกชนเข้าร่วมงานจำนวนมาก
วันนี้กระทรวงพาณิชย์นะคะโดยกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศได้จัดเสวนาเรื่องของ ที พี พี ที่ เก้า ประเทศสมาชิก เอเปก รวมทั้งสหรัฐและก็ประเทศสมาชิกอาเซียน สี่ ประเทศก็อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยเนี่ยกำลังเจรจากันอยู่นะคะไทยเนี่ยตอนนี้ยังอยู่นอกวง ที พี พี เนี่ยผลกระทบต่อประเทศไทยจะเป็นอย่างไรถ้าการเจรจา ที พี พี เสร็จสิ้นสำเร็จตลาดสหรัฐผู้ส่งออกของเราเนี่ยจะได้รับผลกระทบอย่างไรบ้างอันนี้เราก็ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแล้วเราก็จะต้องศึกษาต่อนะคะแล้วก็ยังมีประเด็นที่เกี่ยวพันกับ เอ อี ซี นะคะในอาเซียนรวมทั้งการที่อาเซียนกำลังเตรียมการที่จะอาจจะเปิดเจรจา เอฟ ที เอ ของ East Asia ที่เราใช้คำว่า อาเซียน plus plus หรือ East Asian เอฟ ที เอ ในอนาคตอันใกล้ด้วยเราก็รับฟังความคิดเห็นเรื่องของ เอส เอ็ม อี นะคะจริงๆแล้วก็เป็นภาพใหญ่ไม่ใช่แค่เฉพาะ ที พี พี นะคะคือความเปลี่ยนแปลงต่างๆในโลกในด้านของระบบเศรษฐกิจการค้าระหว่างประเทศเรื่องของเอ่อ การเติบโตของภูมิภาคเอเชียนะคะการร่วมมือกันในอาเซียนจะสร้างประชาคมอะไรต่างๆเนี่ย ก็มีคำถามเรื่องของความไม่พร้อมของ เอส เอ็ม อี จะทำอย่างไรผลกระทบจะเป็นอย่างไรแต่ เอส เอ็ม อี เองก็มีโอกาสนะคะไม่ใช่ว่าเล็กแล้วจะไม่มีโอกาสเพียงแต่ว่า ทำอย่างไรให้แข็งแรงพอที่จะแข่งขันได้ได้ดีขึ้น
สำหรับความตกลง ที พี พี หรือความตกลงหุ้นส่วนเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนั้น เป็นความตกลงในการเปิดเสรีทางเศรษฐกิจที่มีมาตรฐานสูง ซึ่งปัจจุบันมีประเทศสมาชิก เก้า ประเทศได้แก่ สหรัฐอเมริกา ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ เปรู ชิลี สิงคโปร์ มาเลเซีย บรูไน และเวียดนาม โดยคาดหวังว่าการจัดทำความตกลง ที พี พี เพื่อรองรับความเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจโลกในทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
โอ้มาถึงอีกหนึ่งกิจกรรม
ครับ เป็นไงครับคราวนี้
นะ ก็เป็นกิจกรรมสำหรับ
อืม
สถาบันเสริมความงาม Apex Profile Beauty
อ๋อ ค่ะๆๆครับ
ไปร่วมกับบัตรเครดิต Citibank ค่ะ จัดกิจกรรมกับคนที่ใช้บัตรสูงสุด
อ
นะคะมียอดรวมค่าใช้จ่ายสูงสุดก็ได้ไปตรวจสภาพผิวฟรีไปทำกิจกรรมต่างๆฟรี
ืม ครับ อืม ก็เรียกได้ว่าเป็นการใช้เงิน แล้วก็ผ่านบัตรเนี่ยอย่างมีคุณค่านะคุณจอย
ค่ะ
ฟังข่าวที่ผ่านมาอะไรครับ ฉีกล้านสามเล่น อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม <chuckles>
<laughs> เสียดาย ก็ต้องมานั่งต่อธนบัตรกัน
นะครับ เออ เนี่ยมา มา มาใช้เงินใช้อะไรเนี่ยอย่างมีคุณค่า
อืม
แล้วก็แถมใช้ไปเสร็จเนี่ยได้รางวัลกลับมาด้วยนะ
ใช่ประเทศไทยก็ดีนะคะเพราะว่าใช้บัตรเครดิตแล้วได้ส่วนลดเยอะแถมมีเวิร์กช็อปมีกิจกรรมอะไรให้อยู่เรื่อยๆนะคะ
ครับ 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 ใช่ครับครับ
ก็หลากหลายบัตรแล้วแต่รสนิยมของผู้ใช้อันนี้เราไปดูรายละเอียดกันในงานกิจกรรมของ
ครับ
Apex Profile Beauty ค่ะ
เมื่อเร็วๆนี้ สถาบันความงาม เอ พี อี ซี Profile Beauty ได้จับมือร่วมกับบัตรเครดิต Citibank และ Proud Gem จัดงาน Jewel Tale ให้กับสมาชิกผู้ถือบัตรเครดิต Citigold และ Ultima สำหรับผู้ที่มียอดจ่ายสูงสุด ซึ่งงานนี้ได้รับเกียรติจากซินแสไฮโซชื่อดัง หมอช้างทศพรศรีตุลา ที่มาร่วมพูดคุยและให้คำแนะนำเรื่องดวงชะตาราศี ควบคู่ไปกับเครื่องประดับชนิดใดที่จะเสริมส่งดวงชะตา ภายในงานเต็มไปด้วยเซเลบริตี้มากมายหลายท่านที่ให้ความสนใจเรื่องความสวยความงาม โหงวเฮ้ง ดวงชะตาราศี เพื่อต้อนรับปีมังกรทอง นอกจากนี้ผู้เข้าร่วมงานทุกท่านยังได้รับการตรวจสภาพผิวด้วยระบบสามมิติ พร้อมรับคำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องปัญหาผิวพรรณและความงามจาก เอ พี อี ซี Profile Beauty ในบรรยากาศที่เป็นกันเอง พร้อมชมเครื่องเพชรในคอลเลกชันใหม่ล่าสุดจาก Proud Gems กิจกรรมดีๆแบบนี้จะมีเป็นประจำตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะงาน
ไอพี โอ Facebook
Jewel Tales นะคะ
แล้วเชื่อไหมว่ามูลค่าของ
ก็เป็นงานที่
Facebook ตีเป็นเงินไทยแล้ว
Citi Citibank นะคะ
หนึ่งแสนเก้าหมื่น
เชิญลูกค้า Citigold กับลูกค้าบัตร Ultima นะคะมาในงานแล้วก็เราก็มีเชิญทาง partner นะคะ
ล้านเหรียญ ซึ่งผมมั่นใจว่า Facebook ต้องไป
ของทางเอเปกด้วยนะคะแล้วก็มี
รุ่งแน่นอนเพราะว่าแค่อีลอน มัสก์ก็เปิดไปแล้วไง
ต้องบอกว่าร้านจิวเวลรี่นะคะชั้นนำของเมืองไทยมาออกงานนะคะแล้วก็อันนี้ต้องบอกว่าเราก็พูดถึงว่า
เกิดอะไรกับเมฆ แล้วก็ปีช่วงเป็นปีที่ดีปีนี้ เป็นปีที่จะรวยปี ผมเชื่อว่าดีแน่นอน
แต่ละท่านเนี่ยควรจะใส่อัญมณีแบบไหนนะคะแล้วก็
เพราะถ้าตลาดมันจะเกิด crisis เหมือนปี
อะไรที่เหมาะกับแต่ละท่านนะคะแล้วก็
สองพันหกได้
ต้องบอกว่าแนะนำด้วยนะคะว่าความงามต้องบอกว่าความงามบนที่เราสามารถที่จะ
ตอนนั้นเนี่ยมันไม่แสง มันไม่ใช่ถ้าอยู่ดีมันเจ๊งเลยเนี่ยใครจะไปลงทุน ถูกไหมมันต้องมีแสงสว่างมีไฟในว่ามันถึงจะ
ประกอบกันนะคะให้ให้เราเนี่ยมีต้องบอกว่า
บิน
มีดวงดวงชะตาที่ดูดีขึ้นนะคะแล้วก็ส่งเสริมนะคะให้ให้เรามีบุคลิกภาพที่ดีนะคะ
มันมืดๆ ถึงจะบิน ถูกไหม ผมเชื่อว่าทำให้ วงการในเรื่องของการ ลงทุนในต่างๆเนี่ย
ก็แล้วก็มีเชิญทางอาจารย์ช้างนะคะมาออกมาเล่าให้ฟังนะคะ
เรียกว่าคึกคัก จริงๆมันมีตัวแปรหลายอย่างนะเหตุการณ์ในปี
มีบรรยายนะคะ
สองพัน
ของรายละเอียดต่างๆนะคะที่ทำไงที่ทำให้
ปี สองพันเป็นปีที่กรีซใช้นามสกุลพีวอครั้งแรก
ลูกค้าเนี่ยการตกแต่งหรือการ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
ดูแลตัวเองรวมจนถึงจิวเวลรี่ต่างๆเนี่ยทำให้
คือปีที่กรีซเข้าร่วมกับยูโรตอนนี้เป็น community นะครับแต่ว่าจะเป็น union
บุคคลแต่ละท่านดูดีขึ้นแล้วก็เหมาะกับ
พอเปิดสถิติมาทำไมชื่อประเทศกรีซเนี่ย
ทำไงให้เหมาะกับ บุคลิกเราแล้วก็ส่งเสริมดวงชะตานะคะอันนี้ก็เป็นงานหลักๆนะคะ
มันโผล่ขึ้นมา บ่อยจังเลยนะครับและ
เข้าสู่ช่วง Travel News Network สรุปข่าวท่องเที่ยวที่น่าสนใจช่วง
ครับ ครับพาไปเที่ยวไหนครับคุณจอยวันนี้
อ้าวช่วงนี้น่าจะไปไหนล่ะคุณนัทดูปฏิทินท่องเที่ยวสิ
ฮะ ครับฮะ อ่าไหนดูสิครับมีปฏิทินท่องเที่ยวพิพิธภัณฑ์ทันสมัยแสงไฟยามราตรีปีที่สาม
โอ้ปีที่สามแล้วอันนี้ที่สมุทรปราการค่ะ
ฮะ ครับไม่ใกล้ไม่ไกลอยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับฮะ
ค่ะ เราก็ไปดูกันว่าพิพิธภัณฑ์ทันสมัยนี่นะคะหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็สยามราตรีทำไมถึงได้
ครับ อืม
มีมนต์ขลังจนต้องจัดเป็นปีที่สามค่ะ
ครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานกรุงเทพมหานคร และกลุ่มเมืองโบราณ ขอเชิญนักท่องเที่ยวเที่ยวชมงานพิพิธภัณฑ์ทันสมัย และแสงไฟสยามราตรีปีที่ สาม เพื่อเผยความมหัศจรรย์และความงดงามของแหล่งท่องเที่ยวในมุมมองใหม่ๆ ระหว่างวันที่ เจ็ด มกราคม ถึง เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบห้า ณ พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณและเมืองโบราณจังหวัดสมุทรปราการ สำหรับงานพิพิธภัณฑ์ทันสมัย และแสงไฟสยามราตรีปีที่ สาม ล้วนเป็นความมหัศจรรย์ของเมืองไทย ที่เชื้อเชิญให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสความงดงามของสถาปัตยกรรม ศาสนสถาน โบราณสถานอันล้ำค่าของเมืองไทยไว้ในที่เดียว และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รัฐบาลได้ประกาศให้เป็น Miracle Thailand เริ่มต้นการเดินทางด้วยการชมงานศิลปะ งานประติมากรรม ไหว้พระภายในท้องช้างเอราวัณ พร้อมเที่ยวชมบรรยากาศตลาดน้ำเมืองโบราณ ยามค่ำคืน และอิ่มอร่อยไปกับบุฟเฟ่อาหารไทยริมน้ำ บรรยากาศบ้านเรือนริมน้ำ เพิ่มสีสันด้วยการชมการละเล่นเพลงเรือ และนั่งรถรางสัมผัสเมืองโบราณยามค่ำคืน ปิดท้ายด้วยการแสดงแสงสีเสียงนาฏยศิลป์ประยุกต์ชุดพิเศษ ณ บริเวณพระที่นั่งสรรเพชญปราสาท สัญลักษณ์แห่งราชธานีกรุงศรีอยุธยา
สำหรับกิจกรรมสยามราตรีนะคะก็เป็นกิจกรรมที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกรุงเทพมหานครร่วมกับเมืองโบราณเนี่ยค่ะได้ร่วมกันคิดขึ้นว่าเอ๊ะเราน่าจะนำความงดงามของเมืองโบราณในตอนกลางคืนเนี่ยค่ะนำสู่สายตาของนักท่องเที่ยวนะคะและเราก็ได้ดำเนินการมาเนี่ยเป็นเวลาถึงสามปีด้วยกันปีนี้เป็นปีที่สามเป็นปีพิเศษค่ะที่นอกจากจะได้มาชมความงดงามของเมืองโบราณแล้วยังจะได้ชมความงดงามของพิพิธภัณฑ์ช้างสามเสียนอีกด้วยนะคะงานสยามราตรีนะคะได้มีขึ้นแล้วแล้วก็มีมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็จะมีไปจนถึงวันเสาร์ที่เจ็ดเมษายนซึ่งเป็นเสาร์สุดท้ายค่ะนะคะงานก็จะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกานะคะมีสถาปัตยกรรมที่งดงามของช้างสามเสียนได้สักการะพระบรมสารีริกธาตุได้ทานอาหารอร่อยอร่อยที่ตลาดน้ำได้ฟังเพลงเรือได้เห็นสถาปัตยกรรมการจัดแสงเล่นเงาในตอนกลางคืนแล้วก็ดูการแสดงสวยๆอย่างที่อยู่ข้างหลังดิฉันในขณะนี้ก็ใครที่ไม่เคยมาเมืองโบราณหรือเคยมาในตอนกลางวันดิฉันฝากงานสยามราตรีเอาไว้ด้วยนะคะ
ครับคุณจอยครับท่านผู้ชมครับมีอย่างหนึ่งที่ผมแล้วก็สังเกตนะเวลาเราเข้าไปเดินตามร้านหนังสือมีมุมหนึ่งเลยมุมโปรดของผมนะ
ค่ะ
เป็นมุมหนังสือประเภทว่าจะแพ็คกระเป๋าไปท่องเที่ยวที่ไหนดีนะครับมุมมุมนี้เป็นมุมโปรดเลยเพราะอะไรมันเป็นความตื่นเต้นแบบหนึ่งนะ
อืม ค่ะ
แทนที่ว่าเราจะไปเที่ยวเที่ยวแล้วก็ไปกับทัวร์นะฮะไปชะโงกที่นั่นที่นี่ถ่ายรูปช้อปปิ้งกลับบ้านเออเนี่ย หลังๆได้มีหนังสือ Pocket Book แบบนี้เนี่ยให้เราไปทัวร์เองไปเที่ยวเองนะครับ
ใช่แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเที่ยวเมืองไทยเราพูดไทยเนี่ย
ครับ ใช่
ถ้ามัวแต่ไปทัวร์มันมันยังไงไม่รู้นะเซ็งๆ
ใช่ <laughs> ครับ
นะคะ ก็หลายคนก็เลยมีการเขียนหนังสือ Pocket Book ท่องเที่ยวออกมา
โอ้โหใช่ใช่
แล้วคนที่จะเขียนได้ดีเนี่ยเขาบอกว่าถ้าหากว่าเป็นนักข่าวที่เป็นนักเขียน
อือฮึ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งอยู่สายท่องเที่ยว
ครับ อืม
โอ้มันจะขลังมาก
ครับ
เลยวันนี้มีเรื่อง Pocket Book ท่องเที่ยวของนักเขียนที่เป็นนักข่าวท่องเที่ยว
โอ้โหนี่นี่นี่ <laughs> นี่อยากเจอตัวเลย
มาเป็นเวลา สามสิบ ปี สามคนเลยนะผนึกกำลังกัน
อ่าอยากเจอตัวอะไรเพราะว่าผมได้เป็นแฟนประจำของ
ค่ะ
พ็อกเก็ตบุ๊กพวกนี้ด้วยครับ
ค่ะ ก็ปรากฏว่าท่านผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ
ครับ
ท่านผู้ว่าสุรพลเสวตเสรณีก็ไปเป็นประธานเปิดตัว Pocket Book ส่งเสริมท่องเที่ยว สองเล่มนี้ไปชมงานกันค่ะ
เมื่อเร็วๆนี้ที่บุรีธารารีสอร์ทแอนด์สปาได้มีการเปิดตัวพ็อกเก็ตบุ๊กส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยสองเล่มได้แก่ เส้นทางสนุกสุขที่ได้เรียนรู้ และท่องเที่ยวรักแผ่นดิน เมืองไทยเชื่อมั่นศรัทธา ซึ่งเป็นผลงานของคนข่าวในวงการท่องเที่ยวที่มีประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปี อาทิ สุชาติศรีตมา นิพนธ์เรียบเรียง และสาธิตาโสรสะภายในงานเต็มไปด้วยความคึกคักจากเพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการแวดวงสื่อมวลชน ที่พากันมาให้กำลังใจ และยังมีเสียงเพลงไพเราะจากนักร้องชั้นนำของเอเชีย ที่เปิดตัวขับกล่อมอย่างอบอุ่น โดยงานนี้ได้รับเกียรติจากนายสุรพลเสวตเสรณี ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นางปิยมานเตชะไพบูลย์ ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และนายชัยบุรกูล มาร่วมเปิดตัวหนังสือในครั้งนี้ด้วย และนอกจากนั้นยังมีการร่วมพูดคุยในหัวข้อ ท่องเที่ยวในใจฉัน ซึ่งเป็นการแลกเปลี่ยนถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่ประทับใจของแขกรับเชิญและเหล่านักเขียนทั้งสาม
วันนี้ก็เป็นการเปิดตัวหนังสือ Pocket Book เกี่ยวกับเรื่องท่องเที่ยวนะครับสองเรื่องด้วยกันนะครับเรื่องหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของ เส้นทางสนุกนะสุขที่ได้เรียนรู้อันนั้นก็จะเป็นเรื่องของการรวมนะครับแหล่งท่องเที่ยวเกี่ยวกับพวกสีเขียวนะครับแหล่งท่องเที่ยวที่เกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนนะฮะอันนี้ก็เขียนโดยนักเขียนมืออาชีพที่อยู่ในแวดวงการท่องเที่ยวเนี่ยสามคนนะครับมีสาธิตานะครับมีสุชาติแล้วก็มีนิพนธ์นะครับด้วยกันเขาก็จะเอาพื้นที่หรือว่าแหล่งท่องเที่ยวที่เขาได้ไปประสบได้สัมผัสมาเนี่ยนะครับมานำเสนอนะครับให้กับคนที่ท่องเที่ยวด้วยหัวใจใหม่นะครับต้องการที่จะไปเรียนรู้แล้วก็ต้องการที่จะ มีความสำนึกในเรื่องของการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนอีกเล่มหนึ่งก็เป็นเรื่องของการท่องเที่ยวรักแผ่นดินนะครับอันนั้นก็จะเป็นเรื่องของการที่ท่องเที่ยวในพื้นที่ที่ได้ เพิ่งจะพ้นจาก อุทกภัยนะครับเพื่อที่จะไปเที่ยวทั้งสิบห้าจังหวัดนะครับแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวกิจกรรมนะครับของ ดีๆต่างๆของสิบห้าจังหวัดเพื่อที่